สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ยังขออยู่ที่ลาวอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ ภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือสถานีรถไฟคำสวาทค่ะ เดิมเนี่ยเคยใช้ชื่อว่าสถานีรถไฟเวียงจันทน์นะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถานีรถไฟลาวจีนแต่อย่างใดนะคะ เพราะเป็นส่วนต่อขยายที่สร้างต่อจากสถานีท่านาแล้งค่ะ สำหรับสถานีคำสวาทนะคะ เริ่มก่อสร้างจากสถานีท่านาแล้งไปถึงบ้านคำสวาทระยะทาง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ มีการเปิดใช้รถไฟจากหนองคายไปถึงท่านาแล้งระยะทาง ห้าจุดสาม กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นรถไฟสายแรกของสปป.ลาวนะคะ โดยเฉพาะทางรถไฟไทยในลาวเนี่ยมีระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร หากวัดระยะทางไปจากเชิงสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งก็คือที่หนองคายไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีรถไฟคำสวาทจะมีความยาว สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนการเดินรถไฟขบวนโดยสารจากหนองคายไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ไปกลับวันละ สี่ ขบวนค่ะ ส่วนขบวนรถสินค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้รับอนุญาตเดินขบวนรถไฟสินค้าขบวนละ ยี่สิบห้า แคร่ ขาไป เจ็ด เที่ยวและขากลับ เจ็ด เที่ยวค่ะ คาดว่าในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจจะมีการเปิดด่าน กับทางสปป.ลาวนะคะ คงต้องติดตาม ข่าวข่าวจากรัฐบาล ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงนะคะ ใครที่สงสัยว่าแล้วสถานี สอง สถานีห่างกันแค่ไหนนะคะ สถานีรถไฟคำสวาทเนี่ยเป็นสถานีรถไฟขนาดราง หนึ่ง เมตรนะคะ ซึ่งห่างจากสถานีรถไฟลาวจีนประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ ใครที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ โดยอาจจะนั่งรถไฟไปจากหนองคายไปลงที่สถานีรถไฟคำสวาทแล้วคงต้องไปต่อรถไปที่สถานีรถไฟลาวจีนอีกต่อหนึ่งค่ะ ก็คงต้องรอติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งนะคะ ที่สำคัญต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงเพื่อพร้อมจะออกเดินทางด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ